ช่างฝีมือแอร์รถยนต์ บริการซ่อมแอร์รถยนต์ รับเปลี่ยนหม้อน้ำ โดยช่างผู้มีความชำนาญ ประสบการณ์สูง รับซ่อมแก้ไขดัดแปลงแอร์รถยนต์ทุกชนิด แอร์รถยนต์เย็นไม่ดี มีปัญหาเชิญมาที่นี่ครับ ครับ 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 ก็สวัสดียามเช้าครับ วันนี้ก็เป็นวันอังคารนะครับ ก็มีรถ วีออสเจน 3 ครับ ตัวนี้แอร์ไม่เย็น จะมาตรวจเช็คดูก่อนว่าเป็นอะไรบ้างนะครับ วีออสเจน 3 เปิดฝาโปร่ง เปิดฝากระโปรงก่อนครับ เปิดฝาโปร่งก่อน น้ำยาเกลี้ยงเลยครับ น้ำยาไม่เหลือเลย น้ำยาหายหมดเลย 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 วีออสเจน 3 น้ำยาหายเกลี้ยง โอ้โห ฟิลเตอร์นี่ครับเนี่ย ดูฟิลเตอร์สิ ไอ้ยา ไอ้ยา ฟิลเตอร์ก็ตัน ไปใส่กับก่อน คุยกับลูกค้าก่อนนะครับ ต้องตกลงลูกค้าก่อนว่าเขาจะเอายังไง เขาจะทำหรือไม่ทำ ถ้าทำแล้วค่อยว่ากันทีนี้ก็ตรวจสอบตรวจเช็คก่อนครับ เบื้องต้น ตรวจเช็คเบื้องต้นก่อน แล้วก็ประเมินราคา เสนอราคาให้เขาครับ ว่าจะทำไม่ทำก็แล้วแต่ลูกค้านะครับ ตัวนี้คาดการณ์ว่าตู้แอร์รั่วนะครับ ตู้แอร์รั่ว ตู้แอร์รั่ว ตรวจสอบความ ตรวจเช็คหารอยรั่ว ข้างนอกแห้งนะครับ ข้างนอกแห้ง ข้างนอกไม่มีรอยรั่ว ไม่มีรอยซึม คอมก็ไม่มีปัญหา นี่สายกงสายกลางสายใหญ่ ไม่มีปัญหา คาดการณ์ว่าคอยล์เย็นรั่ว คอยล์เย็น อย่างนี้คอยล์เย็นรั่วนะ 100% ครับ ชึบ นี่คอยล์เย็นรั่ว 100% ครับ นี่ก็ประกอบกลับก่อน ประกอบกลับไปก่อน ลูกค้ายังไม่พร้อมครับ ยังไม่พร้อมที่จะทำงาน ยังไม่พร้อมที่จะซ่อมนะครับ ลูกค้ายังไม่พร้อมที่จะซ่อมก็ประกอบกลับไปก่อน ก็มาตรวจเช็คเบื้องต้น อย่างนี้ได้ ประเมินราคาให้แล้ว ให้แล้วครับ โอเค โตโยต้าวีออสเจน 3 นะครับ โตโยต้าวีออสเจน 3 เช็คเบื้องต้นแล้วก็น้ำยาหายนะครับ นี่รถมาตรวจมาเช็คได้ครับ โตโยต้าวีออสเจน 3 อยู่ที่นี่นะครับ อยู่ที่นี่ รถก็จอดกันอย่างนี้ครับ จอดได้สองคัน จอดกันสองคันอย่างนี้ครับ โอเคครับ ตรวจเช็คเบื้องต้นครับ ฟรีไม่มีค่าบริการ ไม่เสียค่าใช้จ่ายหาสาเหตุ แล้วก็ประเมินราคา ตกลงกัน พร้อมก็ทำไม่พร้อมก็ไม่เป็นไรครับ เอารถมาตรวจเช็คได้ก่อนครับ ที่นี่ นะครับ ก็มาตรวจเช็คได้ครับตรวจเช็คฟรีไม่มี ค่าใช้จ่ายเบื้องต้นตรวจเช็คเบื้องต้นอย่างเงี้ยก็ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ แล้วแต่ลูกค้าเรามาประเมินราคากันก่อน พร้อมก็ทำไม่พร้อมก็ ไม่ทำไม่เป็นไรครับ ไม่มีปัญหาสำหรับผมครับ มาที่นี่ราคามิตรภาพอยู่แล้วไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวว่าราคาแพง นะครับ ราคามิตรภาพ ช่างฝีมืออะไรดีมีคุณภาพนะครับ อะไรทุกชิ้นมีรับประกันนะครับ <coughs> ครับถ้ามีรถมาก็สามารถจอดอย่างนี้ได้2คันครับจอดอย่างนี้ได้2คัน2ช่องนี้จอดได้นะครับ อยู่ลักษณะนี้นะครับ ลักษณะนี้ อันนี้ก็เป็นรถของผมเองครับ นี่ก็จอดลักษณะนี้ ตอนนี้จอดได้ครับตอนนี้จอดได้เลยตอนนี้ว่างๆจอดได้เลยตอนนี้ นี่ว่างๆนี่จอดได้เลยครับว่างๆก็จอดได้เลยว่างๆครับนี้ แต่ตรงนี้จอดไม่ได้ครับตรงนี้มันรถรารถเขาออกตรงนู้นจะจอดได้ ตรง เสาไฟฟ้าแรงสูงก็จอดได้ตรงนั้นถ้าว่างจอดได้เลย ตรงนี้มันจะเผื่อรถเข้าออกมันจะไม่เกะกะเขา แต่ถ้าไม่มีรถก็จอดได้ครับไม่มีรถก็จอดได้ตรงนี้ โอเคครับ ทุกท่านก็สามารถเอารถมาตรวจเช็คตรวจซ่อมกับผมได้ ฟรีนะครับตรวจเช็คเบื้องต้นเนี่ย ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับสามารถรถมาตรวจเช็คกับผมได้เลย ตรวจเช็คให้ฟรีครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะเสียค่าใช้จ่ายเช็คเบื้องต้นแบบนี้ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายครับ เรามาวิเคราะห์ว่าอะไร มันเป็นอะไรก่อน วิเคราะห์ว่าเป็นอะไรก่อนแล้วก็ประเมินราคาให้ พร้อมก็ซ่อมไม่พร้อมก็ไม่เป็นไรครับ นะครับ โอเคคลิปนี้จบเพียงนี้นะครับสวัสดีครับ